ในบทความนี้เราจะมาเรียนรู้ว่า สาเหตุที่เกิดจากพลังงานของธาตุดิน ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์โทนสีน้ำตาลและสีเหลือง หรือวัสดุที่ทำจากดินเผา ที่เป็นธาตุประจำฮวงจุ้ยยุคแปดที่หมดยุคไปแล้ว ถ้าตั้งไม่ถูกตำแหน่งจะส่งผลอย่างไรบ้าง ถ้าหากเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโทนสีน้ำตาลธาตุดิน ตั้งอยู่ไม่ถูกตำแหน่ง จะส่งผลให้มีอาการนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วอุดตันท่อปัสสาวะ เส้นเลือดอุดตัน น้ำในหูผิดปกติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านต้องสังเกตตั้งแต่พลังงานฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุค หรือหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา ว่าตัวท่านและสมาชิกภายในบ้านมีอาการเจ็บป่วยเช่นนี้หรือไม่ ถ้ามีอาการตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น นั่นแสดงว่า วงจรพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ได้รับผลกระทบจากตำแหน่งของธาตุดิน ที่เกิดจากเฟอร์นิเจอร์ ผ้าคลุมเตียง โทนสีน้ำตาลหรือสีเหลือง หรือวัสดุที่ทำจากดินเผาที่ตั้งไว้ภายในตัวบ้าน โดยเฉพาะภายในห้องนอน แล้วส่งผลร้ายต่อสุขภาพ วิธีการแก้ไข ให้ท่านนำผ้าโทนสีเทาไปคลุมเฟอร์นิเจอร์ ผ้าคลุมเตียง ที่เป็นโทนสีน้ำตาลหรือสีเหลือง แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ถ้าหากอาการเจ็บป่วยต่างๆของท่านดีขึ้น นั่นแสดงว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นส่งผลร้ายต่อสุขภาพของท่าน วิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือ สั่งผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์ เช่นผ้าคลุมโซฟา โทนสีเทา หรือเปลี่ยนโทนสีผ้าคลุมเตียงให้เป็นโทนสีเทา ก็จะสามารถลดพลังงานที่ส่งผลร้ายในบริเวณนั้นได้ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ได้ทดลองคลุมผ้าสีเทาแล้วส่งผลดีขึ้น ให้ท่านนำวัสดุที่เป็นโทนสีเงินหรือสีทองลักษณะมันวาว เช่น ถังขยะสแตนเลส แก้วเยติสแตนเลส มาตั้งไว้บริเวณเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโทนสีน้ำตาล เพราะในบริเวณนั้นต้องการธาตุทองมาปรับสมดุลพลังงาน ก็จะช่วยสมดุลสุขภาพจากอาการต่างๆให้ดีขึ้น เมื่อสุขภาพดีขึ้น การเงินและการงานก็จะดีขึ้นตามมาเป็นลำดับ เพียงแค่พยายามทดลองปรับเปลี่ยน แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยตัวท่านเองครับ